สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมพามาชม อุปกรณ์ ในการทำฝ้าเพดานบ้านนะครับผมนะ ครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงครับผมนะ อันดับแรกนะครับเรามาดูนะครับผมนะ นะครับ เป็น ปูนฉาบรอยต่อครับผมนะ ปูนฉาบรอยต่อหลังจากที่เราติดตั้งฝ้าเพดานแล้วจะต้องมีปูนฉาบรอยต่อนะครับ นะ ราคาอยู่ที่ กระสอบละ กระสอบละ สองร้อยสามสิบบาทครับผมนะนี่เขียนไว้ราคาว่าสองร้อยสามสิบบาทนะครับผมนะ ครับผมนะเป็นปูน ยิบซ้ำครับผมนะยิบซ้ำคัด กิโลถุงละกระสอบละยี่สิบห้า กิโลครับผมนะต่อถุงครับผมนะ ครับผมนะ สองร้อยสามสิบบาทต่อถุงครับผมนี่ซื้อมาสองถุงครับผมนะ นะครับผม นะครับ ครับทีนี้ต่อไปเรามาดูแผ่นยิบซ้ำนะครับผมซึ่งเป็นทำเป็นฝ้าเพดานนะครับตัวนี้ครับผมนะทำฝ้าเพดานครับผม ครับความกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบครับผมความยาวสองร้อยสี่สิบเซนติเมตรครับผมนะ นะครับผม ตกแผ่นละ หนึ่งร้อย เก้าสิบบาทครับผม ตกแผ่นละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท นะครับผม นี่เขียนว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบนะ ดูดูในบิลหนึ่งร้อยเก้าสิบนะป๋า ครับผม อ๋อหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับผมหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะแก้ไขตัวเลขนิดนึงครับผมนะเพราะว่ามันดูเลขเก้าเลขสามใกล้ๆกันนะ เป็นหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อแผ่นครับผมนะ แผ่นยิบซ้ำครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบ คูณสองร้อยสี่สิบครับผม แผ่นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับผมต่อแผ่นนะตรงนี้ครับผม ทีนี้เรามาดูแผ่นแผ่นฝ้าระบายอากาศครับผมนะซึ่งจะมีรูครับผมนะ ขนาดคูณหกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบครับผมนะ คูณสี่มิลครับความความหนาสี่มิลนะ หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบคูณสี่มิลครับผมนะตกแผ่นละสี่สิบเจ็ดบาทครับผมตัวนี้ครับ ตัวนี้ไว้สำหรับติดอ่านอกอาคารครับผมนะรอบบ้านครับผมนะ ครับตกแผ่นละสี่สิบเจ็ดบาทครับตัวนี้ครับผม นะ อ่าทีนี้มาดูคลิบล็อกแบบบางนะครับผมนะ คลิบล็อกรางบางนะครับผมนะ ตกตัวละหนึ่งบาทครับผมนะ ตัวละหนึ่งบาทตัวนี้ครับเนี่ยล็อกรางบางนะตัวนี้ครับผม นะมาเป็นโอ้เป็นตับเลยครับผมนะตัวละหนึ่งบาทเองครับตัวนี้ หน้าตาเป็นนี้ครับผมนะ คลิบล็อกรางบางนะ ตัวละหนึ่งบาทครับผมนะ ทีนี้เรามาดูครับตัวซีลายนะครับผมนะ ตัวซีลาย นะครับ ซีลาย ซีลาย ซีลายเหลืองครับผมนะ อ่าเส้นละสิบเก้าบาทครับผมนะตัวนี้ครับผมนะ ตกเส้นละสิบเก้าบาท ครับผมนะยาวยาวเท่าไหร่นี่ซีลายนี่ป่ะ อ่าซีลายยาวสี่เมตรครับผม ตัวละสิบเก้าบาทครับผม นะเนี่ยผมซีลายนะซีลาย นะครับผม ครับตะปูตอกคอนกรีตครับผมนะ ขนาดเล็กครับผมนะยี่สิบคูณสองจุดศูนย์ มิลลิเมตรครับผมนะ นะครับกล่องละยี่สิบบาทครับผมตัวนี้ใช้สำหรับตอก จับตัวฉากครับผมข้างฝาบ้านนะตัวนี้ครับผม นะ ครับผมนะ
อืมมาแล้ว อันนี้มันไกลตาไกลนี่
อ่าตะปูเกลียวยิงฝ้าครับผมนะ นะครับผมนะคัดสรรทุกตัวสร้างความมั่นใจครับผมนะตัวนี้ครับผมนะ เอส ยู วี ครับผมนะตัวนี้ เอส ยู จี ครับผมนะ ตกกล่องละอ่า หกสิบห้าบาทครับผมนะตัวนี้ไว้สำหรับยิงฝ้าครับผมนะ ครับผม นะครับมีมีสองไซส์นะตัวนี้ครับผมนะมีสองขนาดเลย เอส ยู ซี ครับผมสองกล่องเลยซื้อมาสองกล่องครับผมนะ น้ำสองกล่อง ครับแล้วก็เหล็กฉากครับผมนะเหล็กฉาก ครับผมนะไว้จับตัว ตัว C ครับผมนะ ตัว C ลาย T ครับผมนะตัวนี้ครับเหล็กฉากครับผมนะ เหล็กฉากแบบบางครับไม่หนานะตัวนี้ครับผมนะ ก็ฉนวนกันความร้อนครับผมนะ ฉนวนกันความร้อนความร้อนห้าม้วนครับผมนะ ม้วนละร้อยห้าสิบเก้าบาทครับผมนะ หนาสองนิ้วครับผมนะฉนวนกันความร้อนครับผม นะยูนิคไฟเบอร์ครับผมยี่ห้อยูนิคไฟเบอร์ฉนวนกันความร้อนห้าม้วนครับผม นะตัวนี้ ปูไว้บนฝ้าเพดานครับก่อนนะ ทับไว้บนฝ้าเพดานเลยครับตัวนี้ครับผมหนาสองนิ้วนะห้าม้วนครับผมม้วนละ อ่า ร้อยห้าสิบเก้าบาทครับผมห้าม้วนนะซื้อมาห้าม้วน นะครับตัวนี้กันความร้อนบนปูไว้บนฝ้าเพดานนะตัวนี้ครับผม นะครับผม